สวัสดีครับพี่น้องครับ ก่อนไปเฮ็ดงานต้อง เมนูพิเศษตัวไหนมื้อเนี่ย
แม่งเขียด
แม่นอันที่ไปหามาเมื่อคืนนี่เหรอ
แม่นบ่แม่นเขียดบ่
ครับแม่นครับ นี่ละเขียด
ไม่ผม
ฮะ
แม่นเขียดบ่ เขียดนี่หยังอะ
เขาเรียก
ไม่ค่อยรถแก๊ส
เขียด
แก๊สแห้ง
เขียด อ่าคุณโม่
เขียดคุณโม่
<laughs> คันอีอีคันอีโม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดีว่า
เขียดคุณโม่
หยาบคายทำไมพี่เอสเป็นคนหยาบคายแบบนี้อะไรวะ
นี่กบ
มีกบด้วยนะเต้เต้
กบตรงนี้ครับ
มีกบด้วยนะ กบเล็ก
ใหญ่กว่าคุณโม่หน่อยนึง
<laughs> แมนกบเล็กเนี่ยจะใหญ่กว่าคุณโมนิดนึง <laughs> บ่แมนเขาอยู่เขาไทยมันต้องสุภาพ นิดนึง
เดี๋ยวจะถือใบแดง
<laughs>
โอ้นี่ปลาก็มีเขียดก็มีกบก็มี หนู นกหนูปูเปก
กามี
ปู
มือหวานเขากินสามได้คืนมาสามคือกันอ่าสรุปแล้วสต็อกเหลือเท่าเก้าสิบตัว
<laughs>
อ่าโอเค
สเปรย์มีเรียบร้อยพร้อม
อ่า แมน มื้อนี้บ่กินหนูกินกบกับเขียดไปก่อน ปูเนี่ยดองไว้อีกสามมื้อได้กิน ตามแผนที่วางไว้ อื้อหือ
ขึ้นนี่แล้วเพิ่ม ขึ้นนี่ต้องเพิ่มอีก
อืมผู้ใดมากวะเนี่ย เค็มนี่แหละ
ก็ได้นะ
นี่แหละน้อยๆเข้มๆ
รถเกียร์ความใส่เขียดบ่เนี่ย นี่แหละเพิ่นบ่อยากให้หมอลำไปพักอยู่ใส่ย้อนจังซี่ล่ะให้มา ผมรู้เหตุผลแล้ว
ไปบ้านตะยองมาได้
<laughs> หนูหนูก็ตาย
ไปบ้านตะยองมาได้เลย
เขียดก็ตาย นี่แหละตะยองทมสาน่ะเจ้าคิดว่า เดี๋ยวมื้อนั้นมื้อนี้ไปเล่นใกล้บ้านข่อยเดี๋ยวข่อยพาไปบ้านนั่นว่า
ปลา
เอออีไปลงป่า
ปลาปลาเม็ดอะไร
ปีกายเนี่ยเอาตะยองเล่นใกล้บ้านเจ้าแล้วว่าเด้ข่อยถมสระแล้ว <laughs> โอ้ตาย
ไปเดี๋ยวไปบ้านตาหยองเนาะ
บ้านตาจ้อยได้มีสาบ่ตาจ้อย มีสาบ่บ่มี <laughs> วุดวุดเอ้ย อันอย่างนั้นน่ะ เอาไป เมียนแม่ คือไปเองสั้น โอ้มันก็คือประเทศ
เทไปขวดเป็นว่า
หามึงเลย โอ้ย
ซื้อให้เขาซื้อให้
<laughs> เอา
ผมมีตังค์แล้ว
เขามีหนี้มีสินกันบ่วะ
ผมเบิดแล้วลูกพี่ เอาอีกแล้วลูกพี่เอาอีกแล้ว ผมเบิดแล้วผมเบิดหนีแล้ว ผมยังซื้อให้เจ้าเบิดแล้ว ไก่ก็จะเหรียญแต้มไหม ผมต้องกินเจ้ามันนะ
เอามาซื้อเบอร์ซื้อนั่นน้ำเขาเลย
ผมว่าได้โตแล้วลูกพี่ว่าไง
โอ้ถามอีพ่อถามอีพ่อ ฝันฝันฝันนี่แล้ว โตคิวด้วยตาลาย คิวเขาที่โลกออกหมด <laughs> เขาที่โลกคิวแต่ละออกหมด
หาตัวหาจับตัวได้
เนี่ยพักกันเราเจ้าขึ้นอยากฮะ
กินคอ
นั่นนะ
แต่ว่าหกก็แล้วละ ขั้นหกนี่บ่เอาหกกูมีแน่ๆละยังไงก็ได้กินแต่ว่ามัน
เดี๋ยวก็เจอกันเมื่อแล้วเนี่ยนะ
เดี๋ยวมื้อแรงเนี่ยเดี๋ยวรู้จัก <laughs> อ้วนหรือลาดเดี๋ยวรู้จักมื้อแรงนี่แหละ แต่ใจคอพอดีเว้าเลี้ยงหกละใจคอพอดีเป็นยังไงวะอยากถ้าผู้ใดเรียนเนี่ยอยากจับไปเบิร์เลย ความรู้สึกคือว่ามันบ่มีเนี่ย
อ่าได้กินมันฟรีมาเลยลูกพี่ขั้น
ว้ายของไอ้จับแปดหกสี่ <laughs> ผมจับแปดหกสี่ โอ้อาจารย์นกคุมไปไหนเนาะลุงก็ ลุงก็แจ๊ดแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เหลือแต่อาจารย์นกคุมเนาะบ้านเด็กเนี่ย ก็ต้องไปเสียใจดอกเดี๋ยว
ยัง
มือแดงเนี่ยไอ้พาไปทำความรู้จักหนู
เสียหยัง เสียใจหยัง
ซื้อเบอร์ก่อน
เออบ่ทันเดี๋ยวบ่ทันบ่ทันได้ถามตะละ
อันบ่ได้หนูบ่ต้องไปซีเรียสมันบ่ต้องไปซีเรียส
ถามตะละก่อน
ไปทำไปทำแล้ว
เดี๋ยว กูละหน้างานกูละไหม
เออ ได้วิบอกวิธีว่าใส่จังไหนบ่ต้องไปฮีดคักกระดอกกระเดียบ่วง
บ่ บ่เกี่ยวดอก
<laughs> เกี่ยว
บ่เกี่ยวเลย
<laughs> ต้องไปซีเรียสลูกหลานเดี๋ยวไอ้บอก
เกี่ยวบ่เกี่ยว
มา
อ่า
ใช่ สู้ๆเออ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว เจ้าพี่มานจะมื้อนี้แหละ
<laughs> ฟ้ามึงมันสามที <laughs> ไปถามอีพ่อแม่ มีแต่ เราได้อยู่เด้ เรียบร้อยไปแล้วเด้สี่ห้าคนน่ะ <laughs> นี่นี่เขียด ขอยไปจับกับมือ
เนี่ยเขาตัดเล็บมิ้นให้แล้วเนี่ยจน
<laughs> โอ้โห โอ้โหไอ้หักหอกเอาแต่หนังทั้งตัวเลยโอ้โห
ใครใคร
ไอ้เต้เต้ละ
โอ้โห
เด็กน้อยอ่ะ
นี่ โอ้ย
มันฉีกไม่ขาดนะ
โอ้ฉีกไม่ขาดกินแม่งทั้งแผ่นเลย
ดึงมาเลยนะ
อืม
โอ้ย
กินไม่ค่อยเป็นซะด้วยนะ
สุดจริง กินหนูไม่เป็นด้วยกินหนังทั้งแผ่น อื
ไม่พูดไม่จาเลยใช่ไหม
ม อดใจไม่ไหวอดใจไม่ไหว อดใจไม่ไหวเห็นนี่
บ่ไหวบ่ไหว ไม่พูดไม่จา
โอ้ สะเทือนวงเอ้ยแผลนี่สะเทือนวงการเลยมึงต้องมีละกระป๋องมาแล้วไอ้คนที่เขาหามึงต้องมาแล้ว ต้องเข่าแล้วล่ะกระป๋องนึงเนี่ยหนังหนังทั้งแผ่นขนาดเนี้ย โอ้สะเทือนวงการส่งเลยอ่ะมึงมึงไหนเนี่ย ฮะ ดึงไม่ขาดดึงไม่ขาดนะท่าน
ดึงหนัง
มันหลอกทั้งตัว
ดึงหนังมาขาดมันบ่
ไอ้ยังไงไม่เลยโตไอ้ยัง
โอ้โห โห
ดึงหนังมาขาด
โคตรโหดกระโดดเจ็บดากอ่ะไอตัวเนี่ย สุดอิหลีวะ
มันจะลงเรื่องเลยด้วยความเขา
ล้าใหม่แล้ว
อืม
เออเหยียดกบมัน เหยียดกบได้สองตัว
กบสองสามตัว
นี่
แทนที่มึงห่วงไปนอนแทนที่มึงไปหาน้ำมัน
สามปี บางหันในน้ำห้วยมันแห้ง
หลายก็ตลาดอยู่นี่
ดินดินแตกเขือผ้ากันไปงัดไม่ตะลุ่นนั่นเสียแล้วบอกไว้เลยเอางัดอ้อมไว้แล้วก็เอาผ้าแยงขังไว้ไว้
อืม
แล้วนี่งัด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 กระโดดโจ้งงงง
งัดไอ้ดินแตกอ่ะ
แม่นอยู่ห้วยห้วยมันแห้งมันสามสี่ปีบางหันแม่ที่มัน
โอ
แรงบางหัน้นะ โอ้เขียดนี่ตะลุ่นยังเสียนะ
แต่อยู่นี่หลายเลย
พวกมันแห้ง
ขึ้นมาหากินบ่ทางนี้ทางนี้
บ่บ่แม่นดอก
ซึ่งว่า
เพิ่นหาอยู่แต่เพิ่นบ่ได้โหดร้ายคือเฮาแบบเอาแบบสุอย่าง
เอาทุกอย่าง
แทนที่ไปหาหนูเอ๊ะเพิ่น เข้าใจว่าเป็นหยังคือบ่เอาแต่หนูเนาะซุม
ยีเดียนออกสิบ่ยีเดียนไปใช้เบ็ดแล้วมัน
<laughs> ดีแต่พ่อแต่นี่ดีบ่พ่อแมงดาเอาแมงดาอีนี่เนี่ย
คือแต่ว่า คือคือ
แม่นยำเลย
คือเป็นที่ว่าบางครั้ง ที่ไผที่มันบ่บางบ่
บ่รู้คือกันครับ
อืมอยากเป็นจังซั่นนะบางบ่ ที่ไผที่
อยู่นี่เพิ่นอาจสิบ่มักเขียดก็ได้เพิ่นอาจสิบ่กินก็ได้ หลายคัก คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับกินข้าวอะไรได้ไปลุยงานละ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ